กราบสวัสดีท่านหลานและกิจกรรมกันนะครับอ่ะวันนี้เราจะองค์ไหนนะ เอ๊ะไม่ใช่นะหัวคลิปก็บอกอยู่ลูกว่าขึ้นหลาเลย <laughs> นะครับผมอ่ะองค์นี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับผมแก่ทองคำอ่านี่รูปแบบกล่องจะเป็นแบบนี้จำปีบุญอีสานสมปรารถนามหาสิทธิโชคอ่าไตรมาสหกสามเลยนะครับผมรุ่นนี้เนื้อนวะจะสร้างสามสามหกสามนะครับผมนี่ใบจองนะพี่นะใบรายการจัดสร้างแต่ละเนื้อนะครับผมนี่เนื้อนวะแก่ทองคำอ่าฮะ นะครับผมกลับมากันอีกแล้วกับรุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่นที่โปรดปรานของช่องนี้เลย รุ่นแรกเลยนะครับผมที่พาเข้าสายวัดจุฬามณีนะครับผมรุ่นนี้นะพี่นาเหรียญรวมเทพครบจบในเหรียญเดียวเลยพญานาคราช ท้าวเวสสุวรรณพญาปุริศาสนะครับผม นี่สวยงามนะครับโอ้โห ผิวนี่น้ำทองขึ้นวิบเลยนะพี่นาเพราะว่านวะนี่ก็จะมีอ่าเอ่อโพลสารที่ผสมทองด้วยนะครับผม อ่านี่ สวยงามนะครับผม ห่วงตันนะพี่นะรูปแบบจะเป็นห่วงตันแล้วก็จะมีลายกระหนกด้านข้างนะครับผม นี่ ลวดลายสวยงามลวดลายคมชัดองค์ปู่นะครับผมต้องคมต้องชัดแบบนี้เลยพญานาคราชองค์ปู่ อ่ะผมลืมไปเลยพระปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีประทุมมาใครจะไปลืมแล้วรุ่นแรกเลยนะพี่นะน่าจะรุ่นแรกเลยที่ที่ทำคลิปในช่องนี้นะครับผม นี่สวยงามเนื้อนวะนะครับผมสีเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยสวยงามมากนะครับผมผมเคยบอกไปแล้วนะว่าแยกบล็อกแยกยังไงนะครับผมอ่าเคยบอกไปแล้วอ่ะไหนลองดูกันซิว่าองค์นี้บล็อกอะไรนะแล้วคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนะครับผมจะไม่บอกจะไม่บอกว่าบอกอะไรนะครับผมสอนไปแล้ว นี่นะพี่นะอ่านี่น้ำหนิการดูนี่ตรงนี้เลยหนึ่งนะครับผมแต่ก็ไม่บอกไม่บอกว่าบอกอะไรนี่ลายกระหนกต้องคมแบบนี้เลยนะครับผมผิวนี่เขาจะเป็นผิวออกเรียบๆนะจะเป็นผิวเรียบๆตึงๆเลยแล้วผิวเงาอ่าผิวเงานะครับผมเต็กเหล่งจะหนีจะตอกอยู่ด้านนี้อ่าด้านบนใช้แข้งนะครับผม อ่าโอ้โหพญานาคราช ผมบอกเลยนะพี่นัทเหรียญนี้นะครับผมสวยงามลงตัวนะฮะอ่าปลุกเสกสองวาระพิธีเข้าพิธีที่คำชะโนดแล้วก็วัดจุฬามณีนะครับผมแล้วก็ปลุกเสกตลอดไตรมาสเลยเข้าร่วมกับเหรียญรุ่นอื่นๆอาทิเช่นรับขวัญศิษย์นะครับผมเก้าอารามอะไรอย่างนี้อ่านะครับผมนี่ขอบสันเขาก็จะเป็นแบบว่า เรียบๆสลับไปกับเหมือนจะเป็นก้นหอยนะอ่าจะเป็นก้นหอยบางๆนะครับผมจะเป็นก้นหอยบางๆขอบเขาก็จะเป็นสันตรงไว้เลยนะครับผมนี่จะเป็นรูปแบบคล้ายจำปีสี่ห้านะฮะอ่านี่นะครับผม นี่ขอบเขาก็จะมีความสูงขึ้นมานะพี่นะจะเป็นแบบว่าสูงแบบเป็นมิตินี่จะเห็นเหมือนแบบมีก้นหอยบางๆนะไม่แน่ใจว่าเป็นก้นหอยหรือว่ารอยตะไบจะคล้ายๆอะไรอย่างนี้ลองดูกันให้ดีนะครับผมบางเหรียญอาจจะมีบ้างมีน้อยแล้วแต่กันไปนะครับผมอาจจะแรนดอม นี่นะพี่นะโอ้โหด้านหลังสวยมากเงาทองขึ้นเลยนะครับผม นี่ห่วงตันนะพี่นะห่วงตันนะครับผมโอ้แต่รุ่นนี้เขาจะมีเนื้อเกินจากการตัดเล็กน้อยเลยนะเล็กน้อยเลยนะครับผมน่าจะแบบตะไบเก็บหรือเปล่านะครับผมนี่ยันพุทธมจุฬามณีอิรักษาผมรักษาเท้ากูเอรักษานะครับผมสมปรารถนามหาสิทธิโชคนี่แล้วก็จะเป็นยันดอกตรงนี้นี่ยันโสรสมงคลนะครับผมแล้วก็จะเป็นอักขระยันเทพสาตาทั้งสี่ล้อมรอบอ่านะครับผมนี่เขาก็จะเป็นแบบว่าอ่าอะไรนะตัวเลขตัวเลขไทยตัวเลขไทยอยู่ด้านในนะครับผมโสรสมงคลนะพี่นางกตินิเสงเหจะคล้ายกันต้องดูกันให้ดีตินิเสงเหจะอยู่ในเก้าอารามนะครับผม นี่สองห้าหกสามนี่วัดจุฬามณีนะครับผม บูรณวัดศรีสง่านะครับผมเป็นกฐินสองวัดนะพี่นะอ่าสุดยอดนะครับผมเหมือนสร้างโบสถ์ด้วยแล้วเหมือนจะเสร็จแล้วนะเหมือนแบบอัปเดตรูปมาเรื่อยใน เฟซบุ๊กของสอธุรเสนีนะครับผม ของวัดจุฬามณีนั่นเองนี่ขอบเขาก็จะมีเหมือนลายก้นหอยสลับกันไปกับลายขีดขีดมันน่าจะเกิดจากแบบอะไรนะเขาเรียกตะไบเก็บขอบนะครับผมสลับกันไปลองดูกันให้ดีใครมีรอมันเทียบกันดูในแคปนี่โหตัวเลขพอตัวเลขก็ตอบแบบนี้เลขสวยได้สามหลักอุ้ยสุดยอด นะครับผมสุดยอดเลยสี่แปดเก้าเออทำเป็นเล่นไป นี่นะครับผมจะมีเหมือนรอยก้นหอยนี่จะมีเหมือนรอยก้นหอยนะครับผม สลับไปกับรอยขนฝนฝนเหมือนไม่รู้ว่าอะไรรอยตะไบเก็บขอบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมอ่ะนี่สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญคืออะไร สิ่งมันคืออะไรครับผมช่องผมอ่ะไหนครับดูต่อมาต่อใต้คอมเมนต์ <laughs> เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้คอมเมนต์บ่อยนะครับผมอ่ะนี่ขอบตัดนะครับผมคมเลยนะคมแต่เนื้อนวะเนี่ยช่วงบนเขาจะเหมือนแบบกินไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่น่าจะด้วยความ อ่านวะเป็นโลหะที่แข็งไงนะครับผมอ่าเพราะว่า โลหะทั้งเก้านะพี่นะนี่ด้านบนก็จะกินเกือบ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 นะครับผมนี่แต่สารด้านล่างนี่กินเต็มเลยนะครับผมกินเต็มเลยและที่สำคัญที่ผมบอกทุกคลิปคืออะไรเส้นเด่นเส้นหนึ่งตองตรงกันนะครับผม อ่านี่นะพี่นะ สวยงามนะครับผมรุ่นนี้แนะนำเลยแนะนำเลยจริงๆนี่ โอ้โห สวยจริงๆนะพี่นะ ขอบนะครับผมต้องคมต้องชัดแบบนี้เลยผมเนี่ยรุ่นเนี้ยของเก๊ออกมาเพียบนะครับผมแล้วบางวัดนะผมผมไม่ผมไม่บอกวัดไหนเอาของเก๊มาขายในตู้วัดแล้วเป็นแม่ชีขายอย่างเงี้ยผมงงมากนะครับผมต้องระวังกันไว้ให้ดี ต้องระวังกันไว้ให้ดีนะครับผมนี่เดี๋ยวเอาเนื้อนวะอีกรุ่นหนึ่งให้ชมนี่จะเป็นรุ่นเก้าอารามนะครับผม โอ้โหสีเนื้อนวะนี่คือแบบ ของวัดจุฬามณีนี่เขาสวยนะพี่นะอ่าเป็นสีเนื้อนวะที่สวยแก่ทองคำงามมากนะครับผม นี่นะพี่นะบุริสารยันโสรสมงคลนี่แต่สำหรับเก้าอารามจะเป็นตีนิสิงเหตุล้อมรอบยันโสรสมงคลนะครับผมอ่านะพี่นะดูรูปแบบยันกันให้เดนะพี่นะอ่าวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับ